นายกรัฐมนตรีพูดในรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธารค่ะ ตอนพิเศษนะคะคุณผู้ชมเยือนประเทศจีนค่ะอย่างเป็นทางการ และข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรด้วยนะคะ ใครบ้างจะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือในครั้งนี้ เดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะแจ้งข่าวพี่น้องประชาชนที่รอคอยการช่วยเหลือจากทางภาครัฐนะคะ ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและท่านเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการเติมเงินกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นเงินสดด้วยโอนตรงเข้าบัญชี ซึ่งจะมีการจ่ายเงินอีก สาม รอบนะคะ มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลาน วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ ล่าสุดจากคุณจิรายุห่วงทรัพย์ โฆษกรัฐบาลนะคะ ในการเดินหน้าจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาท ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน และในส่วนของการจ่ายเงินอีก สาม รอบ รวมไปถึงค่ะ กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน รอคอยความชัดเจนเร็วๆนี้ เตรียมลงทะเบียนในการรับสิทธิ์ติดตามกันเลยค่ะ
ประเทศจีนเป็นปีความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับประเทศจีนครบ ห้าสิบ ปีค่ะ เพราะฉะนั้นไม่มีเทปพิเศษไม่ได้นะคะ ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าทริปที่ไปเมืองจีนทั้งหมดมานี้เป็นยังไงบ้าง มีการพูดถึงเรื่องสินค้าเกษตรของไทยต่างๆ เราก็ได้รับข้อ concern มาต่างๆว่าเวลาเราส่งสินค้าออกไปที่ประเทศจีนเนี่ยนะคะ บางทีก็จะมีปัญหาว่าเอ้ยต้องมีการเช็ค คิว ซี การทำให้ล่าช้า ผู้ประกอบการมีต้นทุนที่สูงมากขึ้น แต่อันนี้เนี่ยค่ะ เราก็คุยกันเลยว่าให้จีนกับไทยมากำหนดมาตรฐานเดียวกันเลยว่ามีข้อ concern เรื่องอะไรบ้าง ข้อที่เป็นเงื่อนไขอะไรบ้างมาคุยกันเลย เพื่อ standard จะได้เท่ากันเหมือนกัน ไม่งั้นเราก็จะเกิดปัญหาว่าอ้าวไทยให้ผ่านแล้วจีนยังไม่ให้ผ่านเออจีนให้ผ่านไทยไม่ผ่านอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะหมดไปเพราะว่าเรามาตกลงร่วมกัน ก็จะเป็นทางกระทรวงเกษตรที่จะรับเรื่องนี้ไปแล้วก็พูดคุยกันต่อนะคะ คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยดำเนินการอยู่แล้วล่ะ แล้วเราก็ไปคุยเรื่องนี้เพื่อจะให้มัน solid มากขึ้นว่าเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นและการให้ผู้ประกอบการเนี่ยต้องเสียเรื่องของต้นทุนให้น้อยที่สุดนะคะ เพื่อเราก็จะได้เกิดกำไรมากขึ้น เกิดความสะดวกมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นการเปิดช่องทางของสินค้าเกษตรไทย ท่านสีจิ้นผิงก็ได้พูดขึ้นมานะคะ ว่าท่านชอบทุเรียนหมอนทองนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่าน mention ขึ้นมาแล้วก็พูดว่าชอบมะม่วงด้วยไฟนะคะ ระยะที่หนึ่งกับระยะที่สองที่กำลังอยู่ใน under construction ตอนนี้ที่กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยทั้งจีนทั้งลาวทั้งไทยทั้งสามประเทศเนี่ยค่ะก็จะสามารถส่งสินค้าหาหากันได้อย่างง่ายดายแล้วก็รวดเร็ว อันนี้ก็เราก็จะสามารถส่งหมอนทองไปให้ท่านสีจิ้นผิงได้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดิฉันอยากจะทำนะคะ แล้วก็อย่างอย่างพอส่งได้หมดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแน่นอนละลดต้นทุนไปเพิ่มโอกาสให้กับ เอส เอ็ม อี เพิ่มโอกาสให้เกษตรกรได้ส่งสินค้าไป อีกหน่อยคนจะมีทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยก็เป็นช่องทางที่สามารถสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นประหยัดต้นทุนมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่สำคัญเพราะเรื่องนี้เนี่ยจีนก็ให้ความสำคัญมากๆว่าอยากให้เรารีบทำนะคะ จะได้จะได้ทำเรื่องนี้ให้ให้เกิดขึ้นเร็วๆ แล้วก็ดิฉันก็ได้สั่งการครม.เรียบร้อยว่ากระทรวงที่เกี่ยวข้องขอให้เร่งรัดเรื่องนี้นะคะ นอกจากนั้นก็มีเรื่องของ Land Bridge อีก ที่ทางจีนให้ความสนใจมากเช่นกัน เขาก็อยากให้เกิด เพราะว่าถ้าเกิดเนี่ยแน่นอนมันมี Land Bridge มันมีการเชื่อมกัน เขาพูดด้วยซ้ำว่าขอข้อมูลเพิ่มโอ้อันนี้รู้สึกดีใจนะคะว่า ทางจีนขอข้อมูลเพิ่มในเรื่องนี้ว่าเรา study ไปถึงไหนเป็นยังไงบ้างแล้วเพราะเขารู้สึกว่า Land Bridge เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อต่อประเทศเขาด้วยแน่นอนแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเพื่อจะส่งสินค้าไปไปมาหากันก็เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเดี๋ยวก็จะให้ทางทีมเนี่ยเอา study ที่ทำเนี่ยส่งไปให้ก็อาจจะชวนเขามาลงทุนหรืออะไรเดี๋ยวดู next step ต่อไปนะคะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เขา mention เรื่องนี้ก่อนแล้วก็ขอข้อมูลเราเพิ่มค่ะการมี Land Bridge นะคะเวลาการส่งของส่งออก ไปประเทศอื่นเนี่ยลดเวลาที่จะส่งเนี่ยลงได้สี่วันแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเราส่งของที่ expire เร็วๆหมดอายุเร็วๆมันประหยัดไปสี่วันน่ะซึ่งจริงมันก็ยังไม่ expire ยังไม่หมดอายุด้วยซ้ำแต่ส่งถึงแล้วเราก็เพิ่มโอกาสในการส่ง product ต่างๆเหล่านี้ไปให้ต่างชาติได้ดีขึ้นนะคะแล้วนอกจากนี้นะคะก็เป็นการประหยัดต้นทุนให้กับ ผู้ประกอบการไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแน่นอนว่าพอมันถึงเร็วขึ้นก็ใช้น้ำมันน้อยลงการประหยัดน้ำมันก็เกิดขึ้นต้นทุนถูกลงผู้บริโภคซื้อของก็ซื้อในราคาที่ถูกลงอันนี้ก็จะได้ทั้งระบบได้ทั้งวงจรนี้นะคะแล้วเวลาเราส่งของไปถึงเนี่ยพอประหยัดน้ำมันประหยัดอะไรอีกเนี่ยเราก็กำลังทำเรื่อง Green Energy อยู่ Green Energy นะคะซึ่งอีกหน่อยเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เป็นเอ่อ Semiconductor อุตสาหกรรมในอนาคตต่างๆเนี่ย มันจะต้องใช้พลังงานเยอะการประหยัดพลังงานเหล่านี้การทำสร้างเรื่อง Green Energy ตรงนั้นตรงนี้เล็กๆน้อยๆมาประกอบกันก็จะเกิดพลังที่ยิ่งใหญ่มากไปกว่านั้นนะคะเราก็อยากจะเป็นฮับของโลจิสติกด้วยเพราะเราอยู่ตรงกลางทุกคนก็จะมาผ่านที่เราการผ่านปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเฉยคือพอผ่านมาเนี่ยเกิดการจ้างงานมากขึ้นเขาใช้เส้นทางเราเขาก็มาซื้ออาหารของเราอุดหนุนผู้ประกอบการเราแล้วก็ไปต่อทั้งสองทางผ่านมาที่เราหมด ทั้งคู่เพราะฉะนั้นเนี่ยการจ้างงานเกิดขึ้นแน่นอนสินค้าเราเพิ่ม traffic ของคนที่เข้ามาเพราะฉะนั้นโอกาสในการซื้อขายสินค้าเพิ่มมากขึ้นแน่นอนอันนี้แหละค่ะก็จะเห็นผลอย่างเป็นระบบแล้วก็ครบ
ข่าวพี่น้องประชาชนที่รอคอยการช่วยเหลือจากทางภาครัฐนะคะ ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และท่านเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการเติมเงินกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นเงินสดด้วยโอนตรงเข้าบัญชี ซึ่งจะมีการจ่ายเงินอีก สาม รอบนะคะ มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลาน วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ ล่าสุดจากคุณจิรายุห่วงทรัพย์ของรัฐบาลนะคะ ในการเดินหน้าจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทช่วยเหลือพี่น้องประชาชน และในส่วนของการจ่ายเงินอีก สาม รอบ รวมไปถึงค่ะ กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน รอคอยความชัดเจนเร็วๆนี้เตรียมลงทะเบียนในการรับสิทธิ์ติดตามกันเลยค่ะ
ครับคนหกสิบปีขึ้นไปที่มีอยู่ประมาณสามล้านเนี่ยนะครับตกลงแล้วเหลือเท่าไหร่สมมุตินะครับสมมุติสมมุติสมมุติว่าเหลือประมาณสักหนึ่งแสนคนกระทรวงการคลังก็จะไปดูครับว่าในหนึ่งแสนคนเนี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับว่า มีใครแบบไหนอย่างไรบ้างเช่นเจตจำนงฉันไม่รับก็ไม่ว่ากันแต่เจตจำนงอยากรับแต่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือว่าไม่ค่อยถนัดกับการโหลดเข้าไปในแอปทางรัฐอันนี้ก็เป็นสภาพปัญหาที่รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็จะเตรียมการแล้วก็หารือกันครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการทั้งสองท่านพบกับผมครับแล้วก็พูดคุยกันบอกว่าหลังวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนจะทราบแล้วล่ะว่าวิธีการที่จะทำให้กับกลุ่มบุคคลที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือว่าไอ้โทรศัพท์มือถือที่มันมีแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันอะไรเนี่ย คุณลุงคุณป้าบอกโอ้ไม่รู้จักวันๆก็ไม่ได้ค่อยเข้าไปดูอยู่แล้วผมก็พยายามเน้นย้ำนะครับว่าให้ลูกหลานเนี่ยช่วยกันหน่อยช่วยคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่เขาไม่ถนัดหน่อยเพราะฉะนั้นย้ำนะครับ เงินหมื่นเฟสสองไม่ต้องห่วงครับหลังวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนรัฐบาลจะสรุปอีกครั้งให้กับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ นั่นก็คือรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าจากคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ออกมาพูดถึงการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการเติมเงินกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน ลูกบอกลูกมีหลานบอกหลาน ลูกหลานช่วยดูแลผู้สูงอายุด้วยนะคะ ท่านก็อยากจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท หากท่านยังไม่ได้ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน ก็ดำเนินการให้เรียบร้อยเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับเงิน ซึ่งการจ่ายเงินจะมีการจ่ายโอนซ้ำทั้งหมด สาม ครั้งนะคะ ซึ่งในส่วนของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่จะถึงเนี่ยจะเป็นการจ่ายเงินรอบเก็บตกรอบแรกค่ะ ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินอีก ก็จะมีการจ่ายอีกครั้งหนึ่งวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และรอบสุดท้ายจะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเป็นเงินสดนะคะ ใครที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุ ก็จะได้รับสิทธิ์ในการเติมเงินนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องดำเนินการและสำคัญมากๆ คือต้องดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะคุณผู้ชม และนอกจากนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน เตรียมความพร้อมรอลงทะเบียนเร็วๆนี้ค่ะ ทางรัฐบาลเตรียมที่จะประกาศรายละเอียดและเกณฑ์เงื่อนไขให้กับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้อย่างแน่นอน นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ